บ้านหันทิศตะวันตก เสริมฮวงจุ้ยให้ดี ชีวิตรุ่งเรือง วันนี้อาจารย์จะมาให้ความรู้ที่เกี่ยวกับทิศตะวันตกกันบ้างนะครับ ทิศตะวันตกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทิศธาตุทองนะความมั่งคั่ง การพิทักษ์ การปกป้องทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ถ้าเราปรับฮวงจุ้ยในทิศตะวันตกได้ดี ชีวิตก็จะรุ่งเรืองแบบนี้ และที่อาจารย์เน้นที่หน้าปากประตูเนี่ยเพราะว่ามันคือช่องทางที่จะเอาโชคเข้ามาทางจุดนั้นนะฮะหน้าประตูเนี่ยนอกจากมีลมพัดผ่านนะครับ แสงสว่างส่องถึง ดูโล่งดูกว้างดูดีแล้ว เอาพลังเข้ามาแล้วเนี่ยตัวที่จะทำให้พลังงานเนี่ยอยู่กับปากประตูหรือเข้ามาบ้านได้เนี่ยนะอาจารย์เสริมไว้มีอยู่สามแนวทางนะครับ แนวทางที่หนึ่งถ้าเราอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งของวงการ เราต้องทำให้ประตูเนี่ยสอดคล้องกับธาตุทองธาตุทองก็ง่ายๆเลยใช้สีขาว สีเงิน สีทอง สีแวววาว ที่ดูแวววาวเป็นสีของโลหะนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นอันหนึ่งเดียว เราก็จะมีโอกาสเป็นหนึ่งของวงการเลย ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพที่เกี่ยวกับความสามารถเฉพาะตัวของคุณนะครับ แต่การเสริมแบบที่สองเนี่ยเราต้องการคนที่มาโอบอุ้มค้ำชูมาช่วยเหลือเราเขาเรียกว่าต้องการธาตุมาส่งเสริมทิศธาตุทองเขาเรียกว่าธาตุดินก่อเกิดธาตุทองนั่นเอง การเสริมธาตุดินก็ได้แก่การทาสีที่อยู่ในกลุ่มสีเหลือง ครีม ส้ม หรือน้ำตาล การใช้ lighting หรือเปิดไฟที่มีแสงสี warm นะครับ สีอุ่นๆ แบบนี้ก็จะช่วยท่านได้ อาชีพที่แบบว่ารับราชการหรือธุรกิจที่บอกว่าเป็นลูกจ้างเขาอย่างเงี้ยนะทิศธาตุดินเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ บางคนเนี่ยนะครับอยากให้ปิดการขายไวๆ ปิดการขายเร็วๆ คือถ้าทำการค้าเนี่ยเราต้องเอาโชคลาภมาป้อนที่ปากประตูของเรา โชคลาภของธาตุทองก็คือธาตุไม้ครับนะทองฟันไม้นะเป็นโชคลาภ ธาตุไม้ก็ได้แก่ใช้เนื้อไม้มาตกแต่งนะฮะ นอกจากเนื้อไม้ธรรมชาติลายไม้ธรรมชาติแล้วใช้สีเขียวทาก็ได้นะหรือการปลูกต้นไม้วางกระถางต้นไม้ประดับตกแต่งแถวแถวปากประตู แต่ข้อสำคัญนะครับ ไม่เอาหนามแหลมนะมาทิ่มแทงประตูนะครับ แล้วก็อย่าให้เกะกะด้วย เดี๋ยวนี้มันมีไฟสีสีนะครับ เราใช้ไฟที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยนะเปิดทาบกับขอบประตูให้แสงลงมาเป็นสีเขียวเลยก็ได้ แบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกัน หากทำแบบนี้แล้วการปิดการขายจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแน่นอนครับ แต่มีเรื่องที่ต้องระวัง ทิศตะวันตกเนี่ยเป็นทิศธาตุทอง ทองกลัวที่สุดคือธาตุไฟครับ ไฟเนี่ยหลอมทองนะความมั่งคั่งลดน้อยลงเนี่ย ถ้าคุณไปใช้เป็นพวกสีชมพูสีแดงเยอะๆ หรือติดป้ายโฆษณาเป็นสีชมพูสีแดงแบบนี้เยอะๆ แบบนี้ไม่ดีนะครับอาจารย์มีข้อเป็นห่วงนิดนึง บ้านหันหน้าทิศตะวันตกเนี่ยในปีนี้ห้ามซ่อมแซมใหญ่โตทั้งหลังนะครับ ถ้าหากไม่มีฤกษ์ยาม ท่านมีความจำเป็นจริงๆในการปรับปรุงเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ปรึกษาซินแสที่มีความรู้ของทางสถาบันนะครับ นอกจากให้คำปรึกษาแบบได้ฤกษ์ยามที่ปลอดภัยแล้วเนี่ย ก็จะให้คำแนะนำที่เสริมดวงแบบเฉพาะเจาะจง ให้ฤกษ์ที่ส่งเสริมเงินทองโชคลาภ คุณจะได้ปังเร็วๆ ไวๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองอย่างเร็วที่สุดเลย คลิปต่อไปใครอยากรู้เรื่องทิศไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาตอบให้ในคลิปหน้าครับ